ทีนี้อย่างที่บอกไปมันคือการปลดชนวนมันคือการแก้ปัญหาหรือมันคือลิงแก้แห
นั่นแหละฮะ
เพราะหนังสือที่ออกมาเนี่ยนะครับคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินยุติการเพิกถอนเขากระโดงไม่ใช่ของการรถไฟมันก็มีการสร้างคำสั่งปกครองขึ้นมาใหม่ที่เราก็พูดกันหลายรอบว่าเหมือนกลับไปนับหนึ่งใหม่
ใช่ครับคือเรื่องนี้มันเป็น เทคนิคทางกฎหมายพอเขาไปตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาใช่ไหมครับตามมาตรา
ครับ
61 ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยแล้วเขาก็ไปสรุปว่าจะไม่เพิกถอนเนี่ย
ครับ
คำสั่งเนี่ยมันเลยกลายเป็นคำสั่งทางปกครองใหม่ขึ้นมาของกรมที่ดินแล้วก็ไปโต้แย้งกับ
ครับ
คำพิพากษาศาลด้วยนะอาจจะมองว่าโต้หรือไม่โต้ก็แล้วแต่เขาจะคิดนะครับแต่โต้แย้งกับความเห็นของการรถไฟที่ต้องการจะที่เอาที่ดินคืนใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดคำสั่งทางปกครองขึ้นมาใหม่ฮะทำให้การรถไฟต้องไปยื่นฟ้องศาลปกครองฮะ
ครับ แล้วก็เป็นประเด็นกันไปอีกนะครับยื่นไป4ศาลรับอยู่2ฮะ
ครับ ครับเนี่ยอะไรนี่เลยกลายเป็นคำถามแล้วเราก็มาตั้งคำถามว่าสรุปเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกำลังหลงเกมหรือเปล่าเพราะว่าการรถไฟเนี่ยไปยื่นฟ้องเนี่ยนะฮะตามที่กรมที่ดินเขาไม่เพิกถอนใช่ไหมครับปรากฏว่าเขามีคำขอท้ายฟ้องไป4ข้อศาลรับแค่2ข้อนะฮะคือหลักๆเนี่ยก็คือรับแค่ว่าที่จะตรวจสอบว่าคำสั่งที่เราบอกว่าเป็นคำสั่งทางปกครองใหม่ของอธิบดีกรมที่ดินและของกรรมการสอบสวนตามมาตรา61เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถูกต้องชอบธรรมหรือไม่นะทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อข้อ 3นะถ้าเกิด
ไปนี่เนี่ยฮะ ถ้าศาล กรมที่ดินถูกเลยพลิกทุกอย่างเปลี่ยน180 องศาแล้วนักกฎหมายมหาชนอาจารย์รัฐยังบอกเลยถ้าเป็นแบบนี้นะโอกาสได้ที่ดินกลับมาศูนย์เลยนะฮะ
ครับก็คือว่า
ไม่เหลือเลยนะ
จริงๆแล้วคำขอท้ายฟ้องเนี่ยเขาขอไปด้วยว่าคือหมายความว่าเขาจะขอให้สั่งให้เพิกถอน
ครับ
นะฮะ โฉนดในที่ดินเขากระโดงอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
ศาลไม่รับส่วนนั้นเพราะว่าบอกว่าได้หมายว่าได้มีการตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
รับเฉพาะส่วนที่ว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ฮะ
อาจารย์เขาเลยมาจับตรงนี้ว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดคำสั่งนี้ถูกก็เท่ากับที่สั่งมาถูกก็แสดงว่าที่มีการจะไปขอที่ดินคืนไปขอให้เพิกถอนโฉนดมันทำไม่ได้สิครับ
ครับ ครับ ไอ้จากข้อ1ใช่ไหมฮะถ้าตอนนั้นรับรองเมื่อไหร่ปุ๊บโอกาสอันนี้จะ
ใช่ครับ ครับ
ได้ไปแล้วจบเลยนะ
ครับ
แนวทางก็เอาถ้าอย่างนั้นไอ้ตัวคำสั่งที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้ก็นี่ไงทำให้มันไม่มีผลไปก่อนเลยได้ไหมตั้งกรรมการใหม่
ครับ
แล้วก็ไปยกไอ้คำสั่งเก่าแบบนี้ได้ไหมฮะ
นี่แหละก็คือสิ่งที่บิ๊กอ้วนทำเรากำลังจะตั้งคำถามว่าถ้าเผื่อไปย้อนไปอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะเป็นผลบวกหรือไม่มันก็เลยมาดูปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นตามมาจากการกระทำของบิ๊กอ้วนเนี่ยนะครับ
ครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่กรมที่ดินไม่ยอมเพิกถอนโฉนดฮะ
ครับ
เคยมีมาแล้วเมื่อปี 54 ปีนี้ 68 14 15 ปีที่แล้วก็มีคำสั่งแต่นั้นเป็นปปช.
ครับ
นะครับปรากฏก็ไม่เห็นพ้องก็ได้ใช่ไหมฮะ
กลายเป็นว่า กรมที่ดินเนี่ยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนี่นะฮะมันก็เลยกลายเป็น
ครับ
ข้อที่อาจจะเป็นข้อถกเถียงทางกฎหมายว่าเวลาคุณไปสู้คดีบนศาลปกครองเนี่ยที่การรถไฟไปฟ้องแล้วคิดว่าจะชนะแน่
ครับ
เพราะว่าที่ดินเนี่ยเป็นของรถไฟอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วกรมที่ดินเขาก็แย้งมาก่อนแล้วไงปี 54เนี่ย
เอา ครับ เคยกันมาแล้ว
ใช่นะฮะแล้วก็ถ้าไปฟ้องศาลปกครองวนไปอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่จบเพราะเขาออก
ครับ
คำสั่งทางปกครองใหม่ขึ้นมาอย่างที่เราเล่าให้ฟังนี่แหละครับ
ครับอีกด้านหนึ่งทำหนังสือถามไปนู่นเลยสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
กรมที่ดินเพิกถอนไม่ได้เขาบอกไม่งั้นเดี๋ยวมันก็รับประเด็นเข้ามาเองมันจะไปมีผลเสียกับเขาหรือเปล่าครับ
เขาก็ถามสำนักงานอัยการสูงสุดครับว่าถ้าเขาทำแบบนี้จะมีผลอะไรหรือไม่อัยการสูงสุดตอบแบบนี้ครับ
ครับ รถไฟไทยการรถไฟเนี่ยยื่นฟ้องศาลให้เพิกถอนได้โดยตรงความเห็นอธิบดีกรมที่ดินจริงๆไม่มีผลอะไรเลยเอ้าก็อย่างนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าความเห็นกรมที่ดินไม่มีผลก็ไปยื่นเองก็ได้สิครับถ้างั้น
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องมาทะเลาะกันเอง
ทีนี้คนที่เขาติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามครับว่าอ้าวพออัยการสูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นท่านรองอัยการสูงสุดที่ปฏิบัติหน้าที่นี้นะครับเมื่อปี54เนี่ยเขาบอกให้คุณไปฟ้องเองทำไมคุณไม่ไปฟ้องอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีที่ดินของตระกูลการเมืองอะไรอยู่เนี่ยที่มันเป็นปัญหาโต้แย้งกันเนี่ยนะที่เราหยิบมาให้ดูเนี่ยคุณชัยชนกเขาบอกเขามีที่ดินอยู่
ครับ ครับ นี่
นี่นะมีที่ดินอยู่จริงนะ
ครับ
มีโฉนดเนี่ย
เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วออกโฉนดมาตอนนี้เสร็จปุ๊บอีกไม่ถึงปี8
นะ
เดือนไปขายคุณชัยชนก
ครับ
ปรากฏว่าอีกวันเดียวคุณชัยชนกก็ปล่อยเช่าต่อเลย
ครับ
แต่ก็อันนี้ปกตินักธุรกิจอสังหาหลายท่านก็ทำแบบนี้แหละนะฮะ
ก็อย่างเงี้ยสมมติมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
คุณก็ไปฟ้องเอาสิ มันเกิดคำถามว่าทำไมถึงไม่ฟ้อง
ครับ
นะครับแล้วไปวน ไปโต้แย้งคำสั่ง
ไปวนอยู่ในกระบวนการทำไม
ทางปกครองของกรมที่ดินทำไม
ครับ
นะแล้วเราก็เลยมาขยายให้ดูว่านี่ จริงๆแล้วนี่เป็นข้อมูลเปิดเผยนะครับ
ครับ
เป็นโฉนดที่ดินฮะ
โอ้โห
มันไม่ใช่มีแต่คุณชัยชนกครับ
ฮะ
ก็มีคนอื่นๆอีกอันนี้คัดมาเฉพาะที่เกี่ยวกับ
มี
ฝ่ายการเมืองแล้วกัน
37 ไร่10 ไร่37 ไร่7 ไร่9 ไร่13 ไร่ก็คือมีนามสกุลชิดชอบนะมีบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์
ครับ
ก็ถือกันส่วนใหญ่ก็หลายสิบโอ้โหรวมๆเป็นร้อยอยู่นะฮะ
เนี่ยนะฮะประมาณ178ไร่เห็นไหมครับที่รวบรวมมา
ครับ ฮะ
อันนี้ของตระกูลการเมืองแล้วกันแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับอ้าวเราก็ไม่ได้บอกว่าท่านผิดหรือถูกเพราะท่านก็บอกว่าท่านมีโฉนดท่านถือถูกแล้วนี่เมื่อกี้มันก็เป็นโฉนดหมดเลยนะ
ครับ ครับ ใช่
เมื่อกรมที่ดินไปเพิกถอนโฉนดก็ยังมีผลอยู่แล้วทำไมการรถไฟไม่ไปฟ้องล่ะครับ
แต่ทั้งนี้ฟ้องตรงได้นะ ทำไม
แล้วก็จริงๆก็มีหลักฐานอย่างที่บอก
ครับ
คือทางฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นที่ของประชาชน
ครับ
นะเขามีโฉนดแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็มีหลักฐานนี่ครับว่าคุณเคยขอเช่ารถไฟอยู่อะ
มีสัญญาอาศัยที่ดินบอกจะเอาไปกองหินเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเอาเมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วคร่าวๆบอกว่า
ครับ ครับ
ออกมาปี13แล้วบอกจะขอ3 ปีอีกปีนึงเป็น14บอกขอเป็น30 แต่ปกติเขาให้กันทีละปี3
ครับ
ปีก็พิเศษนี่จะขอ30มันจะพิเศษมากๆไปแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ให้
ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นหลักฐานที่มาชี้ให้เห็นว่าจริงๆที่ดินแถวนั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ที่ดินของประชาชนทั้งหมด คือฝ่ายการเมืองเองหรือนักการเมืองในพื้นที่เนี่ยก็เคยขออาศัยเพราะว่าก็เคยยอมรับมาแล้วว่าเป็นที่รถไฟ
ครับ ครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยกลับมาบอกว่าเป็นที่ 4,000 ไร่เนี่ยเป็นของประชาชนหมดเนี่ยมัน
มันก็ไม่น่าจะใช่แบบนั้น
ถูกหรือเปล่ามันไม่น่าจะใช่แบบนั้น
ครับ
ทีนี้ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆปัญหานี่มันแก้ยากเพราะมันเหมือนกับแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความทับซ้อนอยู่ในนั้นอ่ะอย่างคุณเป็นนักการเมืองด้วยคุณมีที่อยู่ในนั้นด้วยคุณมีอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาดูแลกระทรวงมหาดไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ
หรืออธิบดีกรมที่ดินก็ มีคุณพ่อเคยเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เคยมาร่วมแก้ปัญหานี้มาก่อน
ครับ
ก็เลยทำให้เหล่านี้มันเลยทำให้แก้ไขปัญหายากหรือเปล่า
โอ้ มันยากมันเยอะเพราะมันยาวนานมากมาแล้ว
ใช่ใช่นะครับมันก็เลยเกิดคำถาม4ข้อที่เราหยิบมาครับ
ครับ ก็ตอนนั้น อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดเริ่มต้นมีการขออาศัยขอเช่าวันนี้มันเป็นของประชาชนทั้งหมดจริงไหมหรือยังไงก็ต้องมีของรัฐด้วย
นี่เราตั้งคำถามนะครับเพราะว่ามันเริ่มจากการขออาศัยและขอเช่ามาก่อน
ครับ
แน่นอนฮะมันไม่มีหลักฐานที่ไปเปรียบเทียบเห็นว่าหลักฐานเนี่ยมันก็หาสูญหายไปบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
ว่ามันเป็นที่ดินผืนเดียวกันจริงๆแต่มันก็เกิดคำถามแล้วว่าถ้ามันอยู่ในละแวกเดียวกัน
ครับ
มันเคยเป็นที่รถไฟแล้ววันนี้มันเป็นโฉนดได้ยังไง
ฮะ
อันนี้มันก็ต้องไปพิสูจน์กัน
ตระกูลการเมืองที่เคลื่อนไหวก็เคยคุมหน่วยงานอันนี้เหมาะหรือเปล่าเพราะท่านมีที่ดินอยู่ตรงนั้นและท่านมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นผมถึงถามว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างรัฐกับประชาชน
นะครับ ครับ ครับ ใช่
หรือระหว่างนักการเมืองกับนักการเมือง
นี่แหละฮะ
นะฮะการบอกที่ดินมีประชาชนมีโฉนดมีนส.3เนี่ยแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกมันเป็นนอมินีหรือเปล่ามีปุ๊บเอาไปเข้าสถาบันการเงิน แล้วมันก็มีการส่งต่อครับ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับมันมีการไปตรวจสอบว่าสถาบันการเงินในพื้นที่ที่รับจำนองที่ดินเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นแบงก์หรือนอนแบงก์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อการนี้นะก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะอันเนี้ยเวลาเรามาบอกว่าเป็นที่ดินของประชาชนจำนวนมากเนี่ยจริงๆมันไปไปมามาไปตรวจสอบต้นสายปลายเหตุหรือว่าเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยอาจจะกระจุกอยู่แค่คนไม่กี่คนหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อหรือบางบริษัทไม่กี่บริษัทหรือเปล่า
ใช่อันนี้ก็ต้องเปิดมาให้เห็นให้ชัดว่าสรุปประชาชนเดือดร้อนหรือใครเดือดร้อน
ครับ อีกด้านหนึ่งครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและคุณคุมกระทรวงคมนาคมด้วย
ครับ
แล้วไปยื่นฟ้องอย่างที่บอกไปยื่นฟ้องตรงได้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วตอนนี้มันก็มีประเด็นนี้จริงๆที่ก็คือติดกับศาลก็มีเหมือนกันนะครับคือเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยบอกอยากจะแก้อยากจะแก้ตอนนี้กรมมหาดไทยก็คุมคมนาคมก็คุมถ้ามันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้จริงๆหรือมันแก้ไม่ได้เพราะการเมืองพี่ก๊อฟ
ครับนี่แหละฮะก็คือว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะฮะในอดีตเนี่ยปี 61 นะครับ
ครับ
ศาลฎีกาเนี่ยเคยตัดสินถึงที่สุดมาแล้ว35 แปลงที่ไปฟ้องโต้แย้งว่าไม่ออกโฉนดให้เขาหรือออกให้เขาแล้วการรถไฟไปค้านเนี่ยนะครับแล้วเขาบอกให้การรถไฟชนะ
ครับ
มีคนบอกว่าเขาไปสำรวจในพื้นที่มาแล้ว
ครับ
35 แปลงเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับที่ดินของตระกูลการเมืองเนี่ยถ้าเผื่อคุณมีความจริงใจจะพิสูจน์นะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะจะพิสูจน์ว่าเป็นที่ดินของรัฐหรือไม่ไปฟ้องเลยครับฟ้องโดยตรง
ฟ้องตรงได้
ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องทำให้มันกระจ่างสักทีครับ
ฮะ ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของเขากระโดงนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ